And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับหลังจากที่มีกิจกรรมครบรอบ 30 ปี eFootball เนาะก็มีกิจกรรมให้เราได้ลุ้นเปิด Big Time ฟรีกัน ID ละ 20 ครั้งสูงสุดนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังเปิดไปได้อย่างที่เรารู้กันนะครับผมแพ็คคือแพ็คนี้นะแต่ทำให้ผมแอบคิดประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมก็คือว่าถ้าเกิดเราเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราเติมนะเราอินกับเกมนะครับผมเรามีกำลังที่จะเติมแล้วก็เปิดตามล่าแพ็คนักเตะไปสักระยะหนึ่งเนี่ยพอเวลาผ่านไปเราอาจจะเติมลดลงหรือหยุดเติมไปนะครับผมเนื่องด้วยอาจจะทุนหมดเบื่อแล้วไปเล่น ID ใหม่หรือนู่นนี่นี่นั่นนะครับผมก็เหตุผล108นะครับถ้าเกิดว่าเราเติมเยอะๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่มาวันหนึ่งเราหยุดเติมนะครับผม ID เราจะเป็นยังไงนะอันนี้คือประเด็นเลยนะ ID เราจะเป็นยังไงเราจะรู้สึกเสียดายหรือเปล่าเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย fail หรือเปล่าวะการ์ดมันมีการ์ดใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเนี่ยอย่างการ์ด Big Time การ์ดใหม่ๆออกมาเรื่อยๆแต่เรามีของเก่าแน่นอนครับผมเกมมันก็ต้องเดินไปเรื่อยๆเนาะพอถ้าเราหยุดเล่นไปเนี่ย ID ของเราจะเป็นยังไงนะคลิปนี้เนี่ยผมก็ย้อนกลับมาดู ID หนึ่งนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็น ID ที่เติมค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมมีการ์ดที่ ตอนนั้นก็ต้องบอกว่าในช่วงเวลานั้นนะครับผมหมดไปเยอะพอสมควรนะครับเนี่ย Big Time Show Time นะครับแต่สังเกตว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น Big Time ที่เป็นเวอร์ชันเก่านะครับและบางตัวก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่จะกลับมาให้เราได้ลุ้นเปิดฟรีนั่นแหละนะครับเนี่ยนะแฟรงค์ไลการ์ดเบคแฮมมีเปล่าจำไม่ได้แล้วเนี่ยเบคแฮมก็มีแล้วนะครับนี่เบคแฮมที่จะให้ลุ้นเปิดฟรีนะครับแล้วก็มีตัวพวกการ์ด Show Time นะครับ บางอันก็จะเป็น Show Time เวอร์ชันใหม่อย่างลูโมดิสเนี่ยก็คือได้มาเวอร์ชันใหม่นะครับอันนั้นคือได้มาช่วงตอนที่หยุดเติมไปแล้วนะครับก็อาจจะมีทองที่ไปเล่นอีเวนต์เก็บทองฟรีมาเปิดนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาดู ID นี้แล้วกันนะครับมารีวิวดูแล้วกันนะครับว่าหลังจากที่เคยหมดไปเยอะกับ ID นี้นะครับผมเปิดตามล่า Big Time Show Time ไปเยอะพอสมควรแล้วเราหยุดเติมไปนะครับผมก็เดี๋ยวพามาดูว่าผมไม่แน่ใจว่าหยุดเติมไปนานแค่ไหนนะครับผมแต่ถ้าจะให้ทายตอนนี้ก็น่าจะประมาณสักปี 2 ปีได้นะเพราะว่าอย่างน้อยๆก็มี Big Time บอลโลกของเมสซี่เอ็มบัปเป้เนี่ยฟุตบอลโลก 2022 นะครับผมก็ประมาณ 2 ปีเป็นอย่างน้อยนะและ ID นี้จะเป็นยังไงนะครับ ID ของคุณก็เหมือนกันนะถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณมี Epic Big Time ที่เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับผมล้นทีมนะ Full Epic Full f o r t a นะครับแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณหยุดเล่นนะครับแล้วอีกสักปี 2 ปีเนี่ย ID ของคุณจะเป็นยังไงคลิปนี้ก็อาจจะให้คุณคิดอะไรได้บ้างนะครับผมเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพาทุกคนมาดูคำตอบกันแล้วกันนะครับผมก่อนอื่นผมอยากรู้ว่าผมหยุดเติมไปตอนไหนนะครับผมสำหรับ ID นี้นะฮะวิธีการก็คือเราก็ฟิลเตอร์ดูตรงนี้นะครับผมฟิลเตอร์ดูที่ card type แล้วกันนะ การ์ดที่เติมส่วนใหญ่ก็จะเป็น Show Time กับ Epic Big Time แบบนี้ใช่ปะปุ๊บนะครับอันนี้คือเรา sort ตามค่าพลังสูงสุดนะครับแต่สิ่งที่เราอยากรู้คือซอสตามวันที่ที่เราได้รับมานะครับนี่ order by signing นะครับผมกดเข้าไปปุ๊บนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรียงลำดับตามการ์ดนักเตะที่เราได้มาจากมากไปน้อยจากก่อนไปหลังนะครับผมอันนี้ก็คือได้มาล่าสุดนะครับผมรีวาโควิชอันนี้เลือกมาโมดิสก็เปิดฟรีมาอันนี้คือไม่ได้เติมนะโมดิสคือใช้ ทองอีเวนต์ทองฟรีมาเปิดนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าหยุดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องย้อนไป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 จนถึงประมาณการ์ดที่เราคิดว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่เราเติมเปิดนะครับผมปึ๊บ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 คาวิชา Showtime ลูเบนดีอาร์สนะครับผมน่าจะเป็นลูเบนดีอาร์สนี่นะแพ็คนี้นะครับผมดีอาร์สคาวาลเคเลียนะครับผมร่างนาโปลีนะครับในช่วงนั้นนะครับทีนี้ผมเดาไว้ที่ดีอาร์สแล้วกันนะครับผมน่าจะไม่ใช่ทองเปิดฟรีจำไม่ค่อยได้แล้วก็ดีอาร์สนะครับผม Showtime เก่าที่ไม่มี booster เป็นแพ็คสุดท้ายนะครับผมที่เติมเปิด ID นี้นะครับเดี๋ยวไปดูว่าแพ็คนี้มาตอนไหนนะครับ อ่ะเจอแล้วครับผมแพ็ค Showtime English League นะครับโมเมซาร่าลูเบนดีอาสแล้วก็มาตินโอเดกาดนะครับแพ็คนี้เป็นแพ็ควันพฤหัสบดีนะครับผมก็มีให้เปิดกันนานมากแล้วนะครับผมก็ไปหาวันที่มาแล้วนะครับปรากฏว่าแพ็คนี้เนี่ยมาให้เปิดกันในวันที่พฤหัสบดีที่ 20 กรกฎาคมนะครับผมปี 2024 2023 2023 ก็คือปี 2566 นะครับผมเนาะแล้ววันนี้วันที่ 28 มิถุนายน 2568 ก็คือเราจะดูว่า ID เนี่ยเราหยุดเติมไปนานแค่ไหนนะครับลองกดดูครับ ผลปรากฏว่าคำนวณวันออกมาแล้วนะครับผมก็เป็นเวลา 709 วัน 709 วันนะครับผมประมาณ 23 เดือน 1 ปีเกือบ 2 ปีอะถ้าครบเดือนกคนี้นะครับก็คือเดือนหน้านะเดือนหน้านี่ครบ 2 ปีอะพูดง่ายๆอะปัดเศษกลมๆนะครับผม2 ปี 2 ปีที่หยุดเติม ID นี้ไปนะครับผมแล้วมาดูกันว่า 2 ปีที่ผ่านมานะครับเมื่อก่อนเนี่ย Big Time เพียบ Showtime เพียบนะครับผมแล้วถ้าเกิดหยุดเติมไปมันจะเป็นยังไงเนาะ เมื่อกี้ก็ได้เห็นกันไปคร่าวๆแล้วนะครับผมให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันกดเข้าไปดูที่เดิมแล้วกันนะครับผมก็หลังจากที่หยุดเติมไปนะฮะก็มีแบบ เล่นอีเวนต์เข้าไปเล่นอีเวนต์ตามปกตินะครับคือไม่ใช่ว่าทิ้งร้างเลยนะก็เข้าไปเล่นอีเวนต์เข้าไปเก็บอีเวนต์แต่ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ได้เล่นหนักเท่า challenge สายฟรีนะพอผมไปเล่น challenge สายฟรีรู้สึกว่ามันท้าทายมันตื่นเต้นนะครับผมมันก็เล่นมันต้องขยันเล่นบ่อยด้วยความรู้สึกแตกต่างก็คือว่าถ้าเกิดเป็น ID สายเติมเหมือน ID นี้เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้ตัวนักเตะมาแล้วก็ได้มาแบบใช้เงินแก้ปัญหาคือได้มาแล้วก็เก็บไว้เก็บไว้เล่นเก็บไว้เล่นนะครับทำไปทำมาเนี่ยบางตัวนะฮะรู้สึกว่าอาจจะเล่นน้อยอาจจะไม่คุ้มค่าด้วยซ้ำนะ <laughs> ความรู้สึกผมนะส่วนตัวนี่ผมส่วนตัวผมนะแต่บางคนเล่นหลายพันแมตช์ตอนนั้นก็คุ้มแล้วนะครับผมแต่พอเปรียบเทียบกับสายฟรีแบบ challenge นะไม่ได้สายฟรีแบบสเปซสปะนะเรามี challenge เรามีเป้าหมายของเราเองแหละรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความท้าทายดีนะครับก็เล่นหนักกว่าเพราะว่าอะไรปะเราต้องขยันเก็บทองนะครับอันนี้คือความแตกต่างนะถ้าเป็นสายเติมเนี่ยสำหรับผมเองนะอาจจะรู้สึกว่าเราได้ตัวนักเตะมาแล้วเนี่ยความท้าทายมันก็อาจจะน้อยลงไปนะครับพอมีแพ็คใหม่มาปุ๊บเนี่ยเราก็แค่เติมเข้าไปแต่ถ้าเป็น Challenge สายฟรีเนี่ยเราก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาเก็บทองนะครับบางทีบางวันบางสัปดาห์เราไม่ว่างเก็บทองเราไม่ว่างเล่นอีเวนต์ก็ต้องหาเวลาเข้ามาเล่นจนได้แต่ถ้าเป็น ID เติมเนี่ยครับผมอีเวนต์บางทีก็ไม่ได้เล่นนะครับก็ไปเล่นแบบลง rank บ้างอะไรบ้างเนี่ยอันนี้คือความต่างนะเพราะเราได้นักเตะมาเราลงทุนซื้อนักเตะมาปุ๊บเนี่ยเราก็อยากไปใช้กับ rank นะป่ะมันก็มีความต่างกันนะแต่ถ้าสายฟรีก็เน้นเล่นเก็บอีเวนต์ต่างๆนานานะครับเนี่ยอันนี้คือเท่าที่คุณเห็นนะครับผมก็จะเห็นว่าจะมี Big Time ที่เข้าข่ายจะอยู่ในกิจกรรมเปิดลุ้น Big Time ฟรีนะที่พี่โคจะให้เราได้เปิดกันนะครับอันนี้คือทีมปัจจุบันเลยนะก็ถ้าความรู้สึกผมนะมันยังเอาไปเล่นได้หรือเปล่ามันยังเอาไปแข่งได้หรือเปล่าผมว่ามันยังแข่งได้แต่ Big Time บางตัวอะฟิลเตอร์ให้ดูนะ Big Time บางตัวเอาเฉพาะ Big Time นะ Big Time บางตัวครับค่าพลังมันเกรดเผลอๆมันน้อยกว่าการ์ด Epic ปัจจุบันในรุ่นปัจจุบันอีกนะ2ปีที่ผ่านมา2ปีผ่านมาการเวลาผ่านไปนะครับผมแล้วก็ลองมองถึงอนาคตนะครับผมว่า Epic ปัจจุบันนะไม่เอา Big Time นะ Big Time เกรดค่าพลังมันสูงอีกระดับหนึ่ง Epic ปัจจุบันนะที่เราได้เปิดตามล่ากันลูมินิเก้105อะไรพวกนี้นะครับผมและอีก2ปีอะอารมณ์มันจะเหมือนกับตอนนี้หรือเปล่าเหมือนกับ ID นี้หรือเปล่าว่าถามคือมันยังใช้ได้ไหมมันยังใช้ได้แต่มันสุดไหมมันไม่สุดในตอนนั้นไงมันขึ้นอยู่กับว่าเราจัดการกับกิเลสของเราได้มากแค่ไหนเว้ยพอมีการ์ดใหม่ออกมานะครับถึงแม้จะเป็นนักเตะคนเดิมนะแต่พี่โคก็เพิ่มลูกเล่นเข้ามาเพิ่ม stat เพิ่ม skill เพิ่มตำแหน่งเพิ่ม skill พิเศษและก็ต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับผมเนาะทำให้เราอยากได้อีกอะทั้งๆที่บางทีมันก็ไม่ต่างกันเยอะนะแต่นั่นแหละครับมันคือการซื้อความสุขเว้ยถามว่าจะขายทิ้งหรือเปล่า ID แบบนี้เนี่ยหมายถึงนักเตะนะจะขายนักเตะทิ้งหรือเปล่าผมไม่ขายนะขนาดพวก Legendary เก่าๆผมก็ไม่ขายนะครับ Legendary ที่ได้ชดเชยจากภาค PES เนี่ยก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับ ตราบใดที่ตอนนี้มันมี backup นะคลังสำรองเนี่ย backup player เนี่ยเราได้นักเตะคลังล้นปุ๊บเนี่ยมันก็มาอยู่ในนี้นะครับได้อีก500ตัวผมคิดว่าถ้าขายก็คงขายพวกการ์ด standard การ์ดไฮไลท์การ์ดเขียวที่แบบ2ดาว3ดาวเพื่อเอาเศษ booster มากกว่าถ้าเป็นตัวตำนาน Legendary รู้สึกว่ามัน Limited Edition อ่ะมันไม่สามารถหาซื้อเพิ่มได้แล้วนะครับเสียดายหรือเปล่าถามว่าเสียดายหรือเปล่ากับการเติมไปกับการตามล่าไปผมคิดว่า เอาในมุมผมเองก่อนนะกันนะครับผมในมุมเองผมว่าไม่เสียดายถ้าเกิดเราเติมมาเราได้มาแล้วเราเล่นคุ้มนะครับเราเล่นคุ้มมันก็ไม่มีอะไรต้องเสียดายนะครับผมเล่นเยอะๆเล่นหนักๆเว้นแต่เราเติมมาเราซื้อมาเราได้เตะมาแล้วก็จับดองไว้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับไม่มีเวลาเล่นอันนั้นรู้สึกเสียดายอยู่นะครับส่วนบางคนนะครับผมได้เคยพูดคุยกับบางท่านที่ทักแชทมานะครับว่าพี่ผมหมดไฟในการเล่นแล้วพี่ผมพอแล้วนะครับผมก็เติมไปเยอะนะฮะก็ได้มีการแบบเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับว่าความรู้สึกว่าเติมไปเยอะขนาดนี้เนี่ยบางคนถ้าเกิดว่าตัดขาดแล้วเนี่ยก็คือปล่อยไปเลยอาจจะขายหรือจะให้คนอื่นสานต่อหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับก็คือแบบหักดิบไปเลยอ่ะคือเลิกเล่นไปเลยแต่บางคนก็ไปขายเอาทุนคืนบ้างมันก็แล้วแต่มันก็แล้วแต่แนวคิดนะครับผมแต่ว่ามันมีของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันมีค่าเสื่อมราคาอยู่แล้วครับเราอย่าไปคิดว่าเราเติมนักเตะมาแล้วเนี่ย ID ของเรานักเตะจะไปอยู่กับเราตลอดไปนะจะมันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนในชีวิตนี้นะครับผมมองไปรอบตัวดิทุกอย่างมีค่าเสื่อมราคาหมดนะครับนะทรัพย์สินอะไรต่างๆแต่บางอย่างมันก็มีราคาขึ้นนะอย่างพวกทองคำเลย แต่ส่วนใหญ่มันก็จะมีค่าเสื่อมราคาของมันนะครับผม ID เกมก็เช่นกันนักเตะก็เช่นกันครับตัวใหม่ๆมาเรื่อยๆเป็นเรื่องปกติเลยนะครับผมเนาะถ้าเรามองภาพแบบนี้ออกแล้วก็จะปงนะครับแต่ปงไม่ได้หมายความว่าไม่หยุดเติมนะ <laughs> ให้คิดภาพอนาคตออกว่าถ้าเราเติมเราก็ควรเล่นจะให้คุ้มควรจะเล่นให้คุ้มนะครับผมแต่ถ้าเกิดเรามีแนวทางที่ต่างออกไปมันก็แล้วแต่เป้าหมายเราเล่นเกมเพื่ออะไรฮะเพื่อเป็นธุรกิจเพื่อหาความสนุกเพื่ออินกับการเล่นเกมฟุตบอลเพื่ออินกับนักเตะเพื่ออินกับประวัติอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับมันแนวทางแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมเพื่อให้เห็นความแตกต่างว่า ID ที่เติมเยอะแล้วหยุดเติมไป2เดือนเอ้ย2ปีนะครับผมมันก็จะประมาณนี้แล้วคุณก็ตัดภาพมาเป็นการ์ด top ปัจจุบัน Big Time Epic ปัจจุบันถามว่านักเตะเหล่านี้ยังสามารถสู้ได้อยู่ไหมทีมแบบนี้ผมว่ายังพอสู้ได้อยู่แต่ไม่รู้จะสู้ได้แบบสูสีได้อีกนานแค่ไหนแค่นี้ก็อาจจะลูกเล่นไม่มี skill พิเศษไม่มี booster ปรับค่าพลังอะไรไม่ได้เยอะนะครับนิดๆหน่อยๆมันก็เป็นเรื่องของความเสียเปรียบได้เปรียบกันอยู่แล้วนะครับที่เหลือก็อยู่ที่ฝีมือนะลองนึกว่าถ้าฝีมือเท่ากันนะครับแล้วนักเตะต่างกันล่ะครับมันมีความได้เปรียบเสียเปรียบกันแน่นอนนะครับอันนี้แล้วแต่มุมมองนะถ้าเราเก่งมโหฬารนะครับเราใช้การ์ด standard หรือใช้การ์ดธรรมดาธรรมดา epic เก่าๆก็เล่นสนุกได้เล่นเก่งได้เหมือนกันนะครับผมเนาะหรือถ้าเกิดเราไม่ได้เน้นชนะเราเน้นอินกับนักเตะนะครับผมบางคนเล่นเพราะอยากมีนักเตะตำนานที่เคยชอบเนี่ยนั่งปล่อย bot ดู AI ก็มีความสุขแล้วนะครับผมไม่ได้เล่นออนไลน์เลยก็มีนะผมเคยคุยกับหลายๆคนที่มีมุมมองที่ต่างกันออกไปนะครับผมทักแชทมาเล่าให้ฟังว่าผมแบบนี้แบบนี้แบบนี้โอ้ก็ได้แบบเก็บรวบรวมความรู้สึกนะครับของแต่ละคนมาแชร์ให้กันฟังนะครับโอเคครับประมาณนี้มาทำคลิปนี้ไม่ได้บอกให้ทุกคนที่กำลังเติมอยู่ท้อแล้วก็คิดว่าอีก2ปี ID เราจะเป็นยังไงนะครับมันเสื่อมอยู่แล้วทุกอย่างในโลกไม่ว่าคุณจะเอาเงินไปทำอะไรถ้าเกิดเป็นการซื้อความสุขมันมีการเสื่อมอยู่เว้นแต่คุณจะเอาไปลงทุนนู่นนี่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเนาะประมาณนี้ครับ ก็ยังเล่นต่อไปครับยังเล่นต่อไปเดี๋ยวอีกสักประมาณสัก4ปีมาดูกันอีกทีหนึ่งครับว่าทีมแบบนี้ยังสู้คนอื่นได้หรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับใครยังไม่ได้ติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมก็หวังว่า <laughs> Big Time ที่จะให้เปิดฟรีนี่นะอย่าเป็นตัวที่ได้ซ้ำเลยนะมีโอกาสได้ซ้ำเยอะมากนะครับผมใน ID นี้เนี่ย